ารานะ โอเค
มาวันนี้มาแบบเป็นพ่อค้าไงเป็นพ่อค้า
วันนี้เป็นพ่อค้าไม่วันนี้เป็นนักธุรกิจคุณต้องใช้คำนี
ไม่เลยผม
้ โอเคแล้ว
เขินตั้งแต่ตอนนั่งรถกอล์ฟแล้ว
CEO เออ
<laughs> เขินตั้งแต่ตอนนั้น
เป็น CEO นะ โอเค ค่ะเป็นไงบ้างเจมส์
CEO สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับก็
อ่ะ
ช่วงนี้ก็สบายดีมากๆเลยครับ
เป็นไงได้เดินทางมาถ่ายทำงานที่ต่างประเทศอัปเดตหน่อยสิ
ใช่ครับก็ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากที่ประเทศจีนครับผมก็เป็นงานเปิดตัวซีรีส์ครับผมก็ชื่อว่าเปลวเพลิงคู่ครับแล้วก็เพิ่งจะ จัดงานที่ไทยไปเมื่อวานนี้เหมือนกันก็เปลวเพลิงคู่เหมือนกันครับผมแล้วก็มาวันนี้อีกก็เป็นเปิดตัวคอลเลคชันของ Homeboy ครับกับ
เป็นยังไงบ้างได้แบบมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานกับทีมงานต่างประเทศค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆเลยครับแบบมันทำให้เราสามารถที่จะเอามาใช้กับการทำงานของเราได้ด้วยแบบไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบระเบียบวินัยเรื่องเทคนิคต่างๆหรือว่าเรื่องประสบการณ์ที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการ acting ได้ด้วยเยอะมากๆเลยครับ
หลายคนบอกว่าการได้ไปเดินทางไปทำงานที่ประเทศจีนอะค่อนข้างโหดนะ
มาก
เป็นไงบ้างเรา
<chuckles> ก็คือทุกคนแบบต้องใช้คำว่าชิงคูเลอร์ซึ่งคำว่าชิงคูเลอร์มันจะเป็นการที่แบบว่า เหมือนให้กำลังใจคนที่ทำงานหนักอะครับผมใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการทำงานของเขามันเป็นการทำงานที่แข่งกับเวลาค่อนข้างสูงมากๆก็คือมีอยู่วันหนึ่งอะเราต้องใช้วันหนึ่งให้คุ้มค่ามากสุดครับใช่ครับแล้วก็หลายๆคนก็ไม่เชื่อว่า ซีรีส์ที่ไปถ่ายอะใช้เวลาเพียงแค่แบบ7วันใช่ก็จะมีวันที่ fitting วันที่อ่านบทแล้ววันต่อไปถ่ายเลย ใช่ครับผม
เป็นยังไงพอมันเราก็ต้องมีอุปสรรคแน่นอนในเรื่องของภาษา
ใช่ครับแต่ว่า
คุณปรับตัวยังไงบ้าง
จริงๆแล้วทางกองถ่ายอะครับผมเขาก็จะมีแบบเป็นแบบว่าพี่ล่ามอะครับผมที่เขาสามารถแปลไทยเป็นจีนได้แล้วก็แปลจีนเป็นไทยได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้เครียดแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราจะเครียดมากสุดเลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่เราแบบ จะต้องแบบว่าใช้อะไรนะแบบว่าการที่เราจะต้องจำบทของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับแบบเขาเราอ่านของเขาเป็นไทยแต่เขาพูดภาษาจีนมาอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็จะยากตรงนั้น
แล้วเป็นไงคะกับเพื่อนๆร่วมงาน
กับเพื่อนๆร่วมงานใครอะครับ
เพราะว่าคุณเป็นคนไทยคนเดียวหรือเปล่าในกอง
อ๋อใช่ครับ
นักแสดงใช่ไหม
จริงๆถ้านักแสดงก็จะมีอยู่2คนก็จะมีผมกับน้องมินครับผมแล้วก็มีทีมงานไทยครับก็จะเป็นแบบพี่ๆ
อ่า อ่า
AR พี่ๆทีมงานไปช่วยดู
เออแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากๆครับทุกคนก็ ผมว่าผมรู้สึกว่าจบจาก ซีรีส์นั้นไปมันทำให้เรารักกันมากขึ้นมากๆ
ไม่ถึงรักกันค่ะรักเก่าทางนี้เหรอรัก
ไม่ใช่แบบว่าคือจะพูดยังไงดีครับคือมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆครับผมแต่ว่ามันเป็นการเหนื่อยที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มใช่ครับผมแบบถ่ายตอนเช้านอนตีสามวนอีก loop แบบนี้6วันติดอะไรอย่างเงี้ยครับบางวันก็ได้นอนสายบ้างได้ตื่นสายบ้าง
กับการได้มีโอกาสไปทำครั้งนี้อยากมีโอกาสอีกสักเรื่องไหมคะ
จริงๆอะครับผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะพี่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็อยากที่จะเล่นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันแบบว่าทุกๆวันนี้ก็ยังมีแบบหลายๆบทที่แบบมีติดต่อมาอยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าแบบเออแบบ timing ของเราได้ไหมหรือว่าบทนี้เราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะผมก็รู้สึกว่าเวลาเราเล่นเราก็อยากที่จะจมกับตัวละครนั้นให้ได้มากสุดอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ถ้าหากต้องอยู่สักเรื่องหนึ่งแล้วมันต้องเดินทางไปอยู่ยาวๆอ่ะไหวไหม
อยู่ยาวๆเหรอแบบขอแบบสัปดาห์หนึ่งกลับไทยครั้งหนึ่งได้ไหมอะคิดถึงบ้าน
ได้นะแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าต้องแบบเป็น time ที่มันแบบเดินใช้การทำงานยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบ จริงๆก็น่าลองครับเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายซีรีส์จีนอะผมก็ใช้คำว่าลองเหมือนกันแบบว่าเฮ้ย แค่6วันเองอะลองดูอะไรอย่างงี้ครับผมใช่แล้วเราพอรู้สึกว่าเฮ้ยพอ6วันมันผ่านไปแล้วมันไวมากเหมือนแบบ เหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ก็เลยคิดอยู่ว่าเออถ้าแบบมี project ดีๆน่าสนใจ แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลองเล่นมันจริงๆก็ลองได้เลยใช่
รอบนี้เรามีความคาดหวังขนาดไหน
คาดหวังขนาดไหนเหรอครับ จริงๆไม่ได้อยากคาดหวังแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันอยากให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบ ตั้งใจทำกับมันมากกว่าเพราะว่าตอนที่อยู่กองถ่ายก็แบบทุกคนค่อนข้างที่จะทำงานแบบ แทบจะไม่คุยกันเลยตอนถ่ายครับแบบว่าทุกคนก็
ตั้งใจไป
ใช่ครับผมทุกคนก็โฟกัสใน part ของตัวเองมากๆอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าพอยิ่งบอกว่าแบบ เป็นตัวแทนของประเทศไทย <laughs> ผมก็ยิ่งกดดันมากๆ
อุ้ยตัวแทนค่ายด้วยนะ
ตัวแทนไทยนั่นแหละครับผมก็ยิ่งกดดันแต่ก็รู้สึกว่าพอได้ถ่ายจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการทำงานอยู่ที่ไทยเลยครับแต่ก็แค่มีเกี่ยวกับเรื่องภาษาแล้วก็เกี่ยวกับ culture นิดหน่อยที่เราต้องปรับเปลี่ยน
หลายๆคนตอนเห็นนี่แบบก็หลายคนดีใจมากเลยกับการที่คุณได้แบบไปตรงนั้นคิดว่าเรากลับมานี่เราจะแบบมาเพิ่ม skill เพื่อมุ่งสู่ประเทศจีนเลยไหม เพราะแบบเราจะได้แบบ up level ภาษาไงกลับมา
อ๋อ
up level แล้ว
จริงๆอะครับก็สิ่งที่ผมกลับมาตอนนี้ผมก็พยายามจะอัปเกรดเกี่ยวกับเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องแบบภาษาเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้ใช้พูดเยอะจริงๆแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบถามว่าห้องน้ำไปทางไหนผมรู้สึกอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยกลับมาแล้วรู้สึกว่าโอเคคงจะโฟกัสที่ภาษาจีนให้แน่นขึ้นมากกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอามาทำถึงแบบเพลงวงแต่ว่าคุณก็เอาเพลงไปแบบให้เพื่อนๆในซีรีส์คุณเต้นด้วยนะ
อ๋อใช่เอ้ยก็โชว์ตอนล่าสุดไปครับผมก็แบบว่าก็มีน้องมินที่อยู่วง A Size ครับผมที่ก็ได้มาร่วมงานกันน้องก็เต้นได้แล้วอย่างเงี้ยส่วนพี่เกาก็ เต้นได้แต่ขอเป็นท่อนบน <laughs> พี่เกาบอกว่าแบบไอขอแค่ท่อนบนพออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับทุกคนก็ยินดีในสิ่งที่เห็นเหมือนกัน
เออ เรียกได้ว่ากลับมารอบนี้คือจะมาเตรียมซิงเกิลสองหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่ เฮ้ยพี่รู้เหรอ
เอ้ย เดาเอามันก็เดา
อ๋ออ๋อมันต้องอ๋อมันต้องออกอ๋อก็จริงๆตอนนี้ก็อยู่จริงๆตอนนี้ซิงเกิล2ของวงเดสก็กำลังอยู่ใน process อยู่ครับผมใช่แต่อยากจะบอกว่า ไม่เหนื่อย
รอบนี้จะมาแบบไหนประมาณไหน
แบบรอบนี้เหรออาจจะมาแบบ feel แบบ
ช้าลงเร็วขึ้น
feel ฟังฟังตอนขับรถได้สบายๆอาจจะมีแบบอ่ะโยกโยกหัวจับพวงมาลัยหน่อยนิดนึง
เออแล้วรอบนี้เราจะมี fan chant อีกหรือเปล่าคะ
แฟนชานเหรอครับ
เออแต่
แฟนชาน
ถามฝั่งคิด
เอาอันเดิมไหมเอาอันเดิม
เดี๋ยวจะถามว่าคุณคิดยังไงกับ fan chant ที่ AR ของคุณเป็นคนคิดให้
จริงๆอะผมรู้สึกว่าทุกคนอะได้ชื่อจริงหมดเลยนะ ผมมีชื่อเล่นอยู่คนคนเดียว
อันนี้ประท้วง
ยาวไง
อ๋อมันยาว
ประท้วงเหรอคะ
ใช่ครับแบบกลัวแบบทุกคนพูดผิดแบบสุภมงคลอันเนี้ยมันก็เลยแบบเปลี่ยนเป็น JamesSu ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่คิดยังไงคะกับ fan chant ของพี่เคอร์
จริงๆก็ทำให้วงเป็นที่จดจำมากขึ้นแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในทางไหน <laughs> อ๋อดี
เออ แล้วเราสามารถทำได้ไหม
<laughs> จริงๆกับผมพูด <laughs> ผมยังจำชื่อเพื่อนในวงไม่ถูกเลยแบบอะไรสุภมงคลปริญญากรกรพัฒน์ ภูทัชชัยโอ้ยโอ้ย
ไม่คุณต้อง ใส่ทำนองแบบการสวดด้วยแต่
ธนภูมิ อะไรนะ
ก็คุณจะทำให้เหมือน
<laughs> พี่กำลังฆ่าผมอ่ะตอนนี้เออสุเออ สุภมงคลกรพัฒน์ปริญญากรธนภูมิ
ว่าการ
แล้วว่าเรื่องนี้เราปล่อยให้เป็นเรื่องของพี่เคอร์เป็น
สุภการ
original คนเดียวดีกว่า
เป็นเวอร์ชันที่ผมยังไม่เคยฟังนะอันเนี้ย
ก็จบแล้วค่ะวันพิชิต
เออ
อ๋อวันพิชิต กิติพัฒน์เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาคนนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 ดีกว่าไม่ได้วงไป
ไม่ใช่ อันนั้นวงใหม่ ให้เดบิวต์คนเดียว
วงไป
อ่ะ แล้วเราจะได้เห็นผลงานของเจมส์ในไทยอะไรอีกนอกจากวงใน
ครับครับผมก็จริงๆตอนนี้ก็ จริงๆตอนนี้ก็มีโปรเจกต์อยู่ครับเรื่อง Fanboys เหมือนกันก็กำลังอยู่ในช่วงการ
อ่า
grooming หลายๆอย่างอยู่เหมือนกันใช่
อันนี้คือ spoil ทำไม
ไม่ใช่ก็แค่บอกว่าแบบเออมันมาตามแบบ line up ไงคนก็แบบหลายๆคนก็ตาม
เอ่อ อัพนี่คือเมื่อไหร่
แบบ line up
ปี นี้
จริงๆไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าภายในปีนี้ อาจจะปลายปลายปีหรือว่าต้นปีแต่อยากให้เผื่อใจ
เออ แต่เราไม่ได้คาดหวังปีนี้แต่ว่าปลายปีนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อยากให้เผื่อใจ ตอนช่วงต้นปีถึงกลางปีหน้า
อ่าโอเค
หรือว่าถ้า ไม่อยากเผื่อใจอะไรเลยปล่อยใจสบายๆ ปลายปี
ได้ <laughs> ปลายปีไหน
<laughs> ปลายปีหน้า ไม่ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทางค่ายก็กำลังทำงานอย่างเข้มข้นมากๆอยู่เหมือนกันครับผมเราก็ได้มีเวลาในการเวิร์กช็อปเพิ่มให้แน่นขึ้นมีการแบบ grooming look ให้เหมาะกับบทมากขึ้นครับ
งั้นให้เจมส์ฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็
สำหรับซีรีส์แล้วก็บอกแฟนๆด้วยว่าเพราะว่าตอนนี้คุณรู้ไหมว่าเพื่อนร่วมวงของคุณคือคุณอู๋นะเขาแนะนำชื่อวงกับชื่อเพลงผิดตลอดเวลา
อ่า ทำไมอะครับ
เขาจะแนะนำว่าวงชื่อแคลงแคลงแล้วเพลงชื่อเด็กตลอดเวลาคุณต้องย้ำคุณในฐานะพี่โตคุณต้องไปย้ำคุณอู๋หน่อยนะ
คือแบบบางทีผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ควรที่จะมีแบบว่า ตัวเมลาโทนินให้หลับหน่อยเมีย <laughs> เพราะว่านอนน้อยกันหมดเลย
อ่ะ
ครับผมก็อย่างอื่นเลยครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับอันดับแรกเลยฝากคอลเลคชัน Homeboy กับ Black Daisy ด้วยนะครับผมที่วางขายแล้วที่ช็อป Homeboy ทั้งหมด 14 สาขาหรือว่ามีในช็อปออนไลน์ด้วยนะครับผมของ Homeboy นะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ที่กำลังจะ on เร็วๆนี้ด้วยครับผมชื่อว่าเปลวเพลิงคู่ครับผมเป็นซีรีส์มินิซีรีส์นะครับของประเทศจีนนะครับผมที่มีผมแสดงด้วยนะครับแล้วก็ขอฝาก วง Dex ด้วยครับ ก็จะมีสมาชิกทั้ง 6 คน คนที่เด็กสุดชื่อว่า JamesSu มั้งที่ผมจำได้อะไรเงี้ย คนที่อายุเด็กสุดเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นั่นแหละครับผมก็ขอฝากด้วยครับ แล้วก็อาจจะมีซิงเกิล2เร็วๆนี้ครับผม แล้วก็ขอฝากMr. Fanboy ด้วยครับ
อ่า
ใช่ครับผมก็จะได้เห็นกัน
เร็ว
ไม่ช้าไม่เร็ว
เร็วๆนี้
เผื่อใจได้
เผื่อใจได้ที่ปลายปีหน้าโอเค
เผื่อใจได้ได้มันไปได้ครับผมขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค